สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นมากับ pretzel นะคะ pretzel เป็นอัลมอนด์น้ำตาลอัลมอนด์นะคะ นี่ความนุ่มนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเหนียวนุ่มกำลังดีนะคะ ไม่เหนียวแข็งจนเคี้ยวไม่ออกนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะ ความเหนียวนุ่มของเพรทเซลของเปิ้ลนะคะ นี่เหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นค่ะ อันนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยยีสต์ค่ะ นี่วิธีเก็บยีสต์ของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลมัดธรรมดานะคะ ยีสต์ซองนึงเนี่ยได้ 2-3 เดือนไม่ตายนะคะ ยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์ละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะเนยละลายค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเปิ้ลใส่แป้งทำขนมปังค่ะ จากนั้นนะคะนวดจนเนียนไม่ต้องฟิล์มนะคะ เพรทเซลไม่ต้องฟิล์มนะคะ นวดแค่ เนียนดี ใครจะนวดเครื่องก็ได้นะคะ นวดมือได้หม้อหมี่เครื่องทำขนมปังได้หมดเลยนะคะ นวดแค่เนียนค่ะ นวดจนเขาเนียนดีแล้วนะคะ เนียน ดูโดเนียนๆเดี๋ยวเราจะพักแป้งเลย นะคะ ไม่ต้องเช็คฟิล์ม ไม่ต้องนวดจนฟิล์มนะคะ อันนี้เราทำเพรทเซลเนาะไม่ใช่ขนมปังนะ ทาน้ำมันนะคะ ที่มือเล็กน้อยเพื่อหยิบโดขึ้นมานะคะ จากโถ จากนั้นนะคะรวบให้เป็นก้อนค่ะ เทน้ำมันใส่อ่างเล็กน้อยค่ะกันติด ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาพอ นิดเดียว จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ระยะเวลาพักแป้งประมาณ1ชั่วโมงนะคะ พักแป้งค่ะ ในระหว่างที่พักแป้งนะคะ เราจะมาเตรียมหน้าอัลมอนด์กันนะคะ เปิ้ลใช้อัลมอนด์อบแล้วนะคะเราสับอัลมอนด์หยาบๆ นี่อัลมอนด์สับได้นะคะ เมื่อสับอัลมอนด์เสร็จแล้วนะคะ เปิ้ลเอาอัลมอนด์ใส่จานค่ะ เปิ้ลสับอัลมอนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วคลุกให้เข้ากันนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นพักเอาไว้ค่ะ ตอนนี้แป้งขึ้นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งก้อนกันนะคะ สูตรนี้นะคะทำได้4ก้อนนะคะ เอามือลูบแป้งนะคะกันติดให้ลมออกให้หมดค่ะ ชิ้นละประมาณเกือบๆ90 กรัมนะโดยประมาณ จากนั้นนะคะ เราจะยืดแป้งออกนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ม้วนค่ะ ม้วนเป็นกลมๆเอาไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้กลูเตนคลายตัวก่อนที่เราจะคลึงเป็นเส้นนะคะคลุมผ้าค่ะพักเอาไว้สัก15 นาทีนะคะให้กลูเตนคลายตัวก่อนพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวโรยค่ะ กันติดนะโรยแป้งนวลนะคะกด พับค่ะ กดพับนะคะเราใช้สันมือกด นะคะพับ เดี๋ยว นี่นะคะจับพับมาใช้สันมือกดพับสันมือกด แบบนี้นะคะเขาก็จะค่อยๆยาวขึ้นก่อนที่เราจะคลึง จากนั้นคลึงค่ะความยาวประมาณ80 เซนนะคะ เมื่อได้ประมาณ80 เซนแล้วนะคะ จับทำเป็นรูปตัว U นะคะ จับทำเป็นรูปตัว U ไขว้ค่ะ2 รอบ แล้วนะคะเดี๋ยว ไขว้2 รอบนะคะแล้วเอามาวางแบบนี้ค่ะให้เขาเกยแหลมออกมานิดนึงนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปวางเรียงไว้บนถาดอบก่อนค่ะ เหมือนเดิมนะคะไม่ใช่ถาดดำ วางพักเอาไว้นะคะแล้วคลึงเส้นอื่นอันที่พักเอาไว้เราก็ คลุมผ้าด้วยนะคะแป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ ขึ้นรูป เสร็จหมดแล้วนะคะจากนั้นนะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมน้ำด่างนะคะหรือน้ำร้อนผสมเบกกิ้งโซดานะคะเพื่อที่จะชุบเพรทเซลค่ะ ในชามนะคะคือน้ำอุ่นนะคะเพิ่งใส่ เบกกิ้งโซดานะคะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายดีนะคะ ตอนนี้ warm เตาเอาไว้เลยนะคะ นะขึ้นรูปเสร็จแล้ว warm เตาค่ะน้ำไม่ร้อนนะคะอุ่นๆนะคะ ประมาณ40 องศาจากนั้นนะคะหยิบเพรทเซลมาค่ะจุ่มลงไปในน้ำค่ะ จุ่มเสร็จแล้วยกขึ้นนะคะซับค่ะ นะคะ ซับแบบนี้นะคะ แล้วยกกลับไปวางบนถาดอบค่ะ นะคะ ซับออกค่ะ วางเรียงบนถาดอบค่ะ เพิ่งยกขึ้นมานะคะที่เราไอ้นั้นแล้วอะ จุ่มไปในอัลมอนด์แบบนี้นะคะปะ สองด้านเลย สองด้านนะคะ โรยๆให้ติดๆ แล้วยกค่ะวางเรียงบนถาดอบ ตรงไหนที่ไม่ค่อยติดอัลมอนด์เดี๋ยวเราเอาช้อนโรยๆเอาได้นะคะ มัน เอาอัลมอนด์ไปปะๆนะคะ เยอะๆอัลมอนด์ใส่เยอะๆอร่อย อันที่เราจะทำแบบเค็มนะคะโรยเกลือทะเลนะคะ ด้านบน ไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวเค็มจัด <laughs> นะคะใช้เกลือสีชมพูนะคะจะนัวๆไม่เค็มมากโอเคจากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะนี่สีสวยๆจากนั้นนะคะอันที่เป็น รส original หรือแบบเค็มนะคะปัญหาด้วยเนยละลายทันทีค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นตัวนิดนึงนะคะ แล้วมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ นะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บันด้วยนะคะแบบอัลมอนด์ก็กรอบนะคะแล้วก็เหนียวนุ่มเหมือนกันค่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนกับ pretzel นะคะสูตรนี้ไม่เหนียวจนเคี้ยวไม่ออกแน่นอนค่ะเหนียวอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ